สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคน พักรถพักรถพักร่างกายครับก่อนจะถึง บ้านอีหลาเนาะ ล้อบ่เงาเข้าบ้านบ่ได้ว่าซั่น สโลแกนวุฒิเจริญทรัพย์ ไสล่ะเจ้าของรถ
ยัง
ทางใดก็รถบ่เงาเข้าบ้านบ่ได้
ใช่ละคนที่เเออ
เอ้อ โอ้
ไอ ตัวถังมันฝนตกเมื่อคืนน่ะแต่ว่าตัวถังเปื้อนเขาเป็นอย่างแต่เขาลอยเงาไว้ก่อน
เออ
อย่างจึงนิ่มรักษาอย่างตัวนี้
อืม
รักษาอย่าง
ผลิตภัณฑ์เจ้าของเองบ่
แม่นเฮ็ดเองสร้างเอง
อืม
แล้วก็
ขายเองใช้เอง
แล้วก็ขายเองเก่งเอง
เออใช้เองพร้อม
ใส่เอง
เออ
ไม่ได้ขายแล้วใส่เองเบิดเพราะว่าบ่มีคนซื้อ
ตีแบรนด์แหมตีแบรนด์ได้แม่นบ่
ตีแล้วตีแล้วก็เก่งแล้ว
เออ
เพราะว่า เห็นบ่นี่คุณน่ะ โอ้เสียวเงาซ้ำใด สิหาบ่คุยเดี๋ยวสิเทน้ำใส่เบิ่ง เออ
โอ้เอาเอาถือว่าโฆษณาไปในตัวนำนี่เอา
เออ เดี๋ยวสิเทน้ำใส่เบิ่ง สิหาบ่คุยแต่ว่า
เออ
ตอนนี้มันบ่สต็อกแล้วเพราะว่า
บ่หยังดอกครับทีมงานก็พักนี่ครับ อาบน้ำอาบในซะก่อนค่อยเข้าไปเพราะว่า ถ้าสิเข้าไปเลยมันก็ คือว่าแหล้วเนาะมันเป็นเรือนงาน
แม่นงานไง
งานใหญ่ครับ
คนหลาย
เราไปเราต้องพร้อม
พร้อมเดี๋ยวก็แต่งตัวหวีผมเลยลอย
แม่น
มามาเบิ่งสิเทน้ำใส่เบิ่ง เดี๋ยวสิหามาคุย
อา
มาเบิ่ง
ไสล่ะขวดน้ำน่ะ
พี่มาพี่
เอาออกทางแจ้งๆมามาฟังนำพี่
ฟังพูด
อืม ไว้นี่เพิ่นยัง พาเพิ่นติดต่อนี่เห็นบ่นี่เพิ่น
เวลา
ขับรถ
เวลาเขา นั่นสิเยอะมันสิไหลแม่นบ่แต่ถึกน้ำมันสิเป็นคราบ
เออ มันสิเป็นคราบขาวๆ โอ้บ่เกาะเลยน้ำบ่เกาะเลย
เอาอันนี้ผมไม่ได้ว่าเลยเด้อ
น่ะ
เออ
เออแน่นอนเด้อ
อ่านี่ๆๆเบิ่ง
นี่ไปเรียกผ้าของผมนี่นี่เห็นบ่นี่
เออ
ใส่บ่ได้เด้อ
อา
มันบ่เกาะแล้วก็ดำติดโดน ติดโดน
โอ้
เราบ่จากแต่แม่นร้านอยู่ร้านเอาฉีดปุ๊บถ้าเราเรียนถึงน้ำสีมันสิเป็นคราบขาวมันเป็นด่างเลย
มันดังเออมันดังเลย เออ
ถ้าติดงานขาวออกเลยเหรอ
โอ้ของแท้อีหลีว่ะ
แม่น
เอา
มันเป็นอ่อยอ่อยแท้
ผลิตภัณฑ์มาแนวนี้คือบ่เห็นจักเทื่อ เอาไปไว้ไสโฆษณาตอนไหนคือบ่เห็น
โฆษณาตะด่วนแล้วก็เก่งไปเลยเด้
<laughs> ต่างว่าแต่
โฆษณากับควันไส้เนี่ย
เออ
ควันไส้มักเอา
เอาไปใช้บ่
มันบ่ได้บ่ได้คัดในตัวอย่างนี่
อืม
พวกพลาสติกมองๆอ่ะ ที่มันตากแดดน่ะ
อาที่มันซีดๆขาวๆอะ
ซิกๆอ่ะ รูปแป๊บเดียว
ดำบึด
ดำไปฮอดสหรัฐ
โอ้
เออ
นี่
ก็เร็วหาว่าคุย
อาบน้ำครับ
ไอ้ยี่ห้อยัง
อยู่
บ่มีของต่างผมเอง
อันนี้คือ
ผมเป็นเอง เป็นออยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่นน่าสิเป็น รีสอร์ทก็บ่แม่นเนาะก็เป็นห้องพักซะอยู่ทางแยกนี่ครับแยกไพบึงสิเข้าพายุ นี่ครับ
มันเป็นอ้อยได้อ้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตรงแยกนี่ครับ เลี้ยวซ้ายไปบึง เลี้ยวขวาขุนหาญเนาะครับ
เวลาผู้เจ้าไปซื้อจะเป็นอ้อยผสมน้ำอ้อยผสมน้ำเวลาปุ๊บเจ้าเต้ลงรถเหนียวบ่
หลังปั๊ม คาลเท็กซ์นะครับ
เวลาเจ้าไปซื้อน้ำร้านธรรมดาบ่เจ็บปุ๊บมันสิไหลขึ้นจังน้ำนี่ต้อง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 เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราเวลาเอา ฉีดน้ำใส่เลยครับ
ที่แรกก็แวะ
ขาวขาวขาวตาเบิ้งรถมันบ่เป็นว่าเจ้านั่นปุ๊บตาเบิ้งที่ไหน
ปั๊มแวะหยังเติมมันซื่อๆนะครับ ที่แรกก็ตกคุยกันบัดนี้ คันสิเข้าไปโลดก็เงินงาน ยากนั่นยากนี่ครับ อาบนงอาบน้ำ
ไปบ้านงานคนร้ายแล้ว
แม่นครับ คนหลายก็
แย่งของน้ำอีก
ไปพร้อม พร้อมสแตนด์บายเลย
เดี๋ยวมาก็ดี
สแตนด์บายช่วยการช่วยงาน เห็นพ่อกรรชัยลงรูปอีหล่าน่าสิอาบน้ำแต่งตัวมารับแขกเลยล่ะ
อ้าว
แม่นครับ
ไปไหนมาไหนบ่ได้คือ
อืมแม่นบ่
เห็นอยู่ครับ
ครับ
ไม่ได้อยู่สีบ่ไหวบ่
ฮะ แนวใด
นี่ไหม
เพราะว่าเรานอนอยู่รถแล้วมั้ง
โอ้
เรานอนมากับรถแล้ว
แต่ก็นอนมาแหน่แล้วล่ะ
เอา
แต่มื้อแลงช่วงบ่ายพู้นล่ะอาจสิพัก
พี่น้องเป็นกำลังใจครับ
จั่งสิพักอีก
ก็ได้ฮอดบ้านยี่หลายอยู่พี่น้องนะครับแวะก่อน
อืม จักโมงแล้วนี่ตอนนี้จักโมงแล้ว
บ่ไหวครับแม่ครับขอบคุณทุกกำลังใจ
แวะซะก่อน
แปดโมงยี่สิบแล้วครับเออเจ็ดโมงยี่สิบ
เจ็ดโมงยี่สิบ
เออแปดแปด
แปดโมงเก้าโมงพอดี
แปด
ไปสันเขาอยู่
เออไปซะ
แปดโมงยี่สิบ
นึกว่าจะหนาผมพวก
ฮะ
บรรยากาศ
มัน มันส่ำนี้บรรยากาศดีเลยเดะ
นี่บรรยากาศเราดีเลยนี่
แม่นไปอยู่ทุ่งนาแฮ่งสิเป็นแบบแบบ เนาะ
เดี๋ยวไปขึ้นท้ายวิวบ้านนี้ลาดู
เออ
หมุนรอบทางหมุนรอบที่ทางเล่นเลย
ไม่ไหวจริง
ไปปีนั้นบ้านเราว่าแต่แล้วอยู่บ้านเรากำลังเห็นอยู่
อืม นี่ไปเขาเขียว
ถึงไหนกันแล้วครับ โอ้เอาหอดใจแล้วเนี่ย โอ้โหแต่ละคน
เบิ่งแต่ละคนนี่เอ้า
ไป
เออ ท่าครับผู้หญิงอาบน้ำให้ผู้หญิงอาบน้ำซะก่อนเป็น
ใกล้หอดแล้วพี่น้องครับ อ่ะกำลังใจ
ความสวยความงามเนาะ
สี่สิบโลได้แล้ว
โชเฟอร์
ฮะ
สี่สิบโลได้
สี่สิบโลเป๊ะ
ประมาณสี่สิบโลครับ
สามสิบ
ตอนนี้เราพักอยู่ที่
จี พี เอส ประมาณสามสิบหกนาทีอะ
นี่
สามสิบห้าสามสิบหกนาที
ดาวรีสอร์ทครับ
เยี่ย
ความหมายมีดาวครับมีหมาพร้อมโอ้บักหนาหมา
อืม
เออหาวแล้วพุ่นนะ บ่มีหยังให้กินดอก
เอวทรงนี่ โอ้ บรรยากาศดีเนาะยามมื้อเช้า ถือว่าส่ำนี้ล่ะพอดีฝนปรอยๆเย็นๆจักบาด กลางคืนนี่เย็นคักแท้เดะนี่
เย็นเลย นี่ว่าเดี๋ยวเอาเสือเนี่ยมานุ่งตรงขึ้น
ปิดแอร์แล้วสองรูผมอะ
ปิดแล้วผมปิดกัน ปิดเอาไว้เลย
ปิดสองรูเลยล่ะแอร์
ปิดไปเล่นตัวนี้
อื้อหือ
แต่แบบมันเย็นอยู่
อ๋อบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าหัวเขาได้ออกมา
อืม
อยู่นี่อยู่นี่ซ่าแล้ว
เอาก็นั่นล่ะตามเวลารถนั่นล่ะ
บ่ทีมงานเราเด้อต้องเอารถกระบะมา
มาปีเราไม่เอารถทั่วร์มาบ่
บ่
อืมตอนแรกตอนแรกก็นึกว่ามันห้องพักเฮ็ดไว้ซื่อเบิ่งข้างในเขาเจ้าเตรียมพร้อมเบิดเบิ่งบรรยากาศครับเจ็ดโมงแล้วบ่มีแดดเลยท้องฟ้าครึ้มๆแต่บ่มีฝนดอกเบิ่งแล้วบรรยากาศฝนบ่ตก
โอ้ย ไปทายแกล้งให้ฟังซื้อกับพันหกเลย
แจ้งแจ้งติเอาคิดไว้แล้วบ่มีหยังนี่ข้างใน
เห็นพวกมิ่งออกมากัน
บ่เดี๋ยวอาบน้ำก่อนไปแบบสบายๆเนาะพ่อเนาะ
งั้นก็หอดบ้านลูกสาวเถอะ
เออ
ไม่อยากดอก
เออไปแบบสบายๆฟ้าว
โอ้มันบวงสรวงแต่เช้า
เอานี่แหละครับก่อนสิเข้าบ้านอีหล่ามาอยู่นี่ซะก่อน
เวลามันตื่นบวงสรวงแต่เช้าบ่ทันได้นอนไปเลย
เอาไว้ เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับเราสิไปอยู่หม้องใดท่าเบิ่งครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับผม